นดีนี่กับดีน่าตื่นเต้นมาก
คือพวกเราไปเจอไอเทมหนึ่งมาคือมันน่ารักมาก
แรกเราก็คือสงสัยว่ามันคืออะไร
ๆเห็นคนอื่นเขามีกัน
แต่ทุกคนว่ามันคืออะไร
มันคือนี่มี5สีนะคะที่นี่ใช้ไปแล้วสีหนึ่งคือมันน่ารักมากๆ
ดีนี่ใช้ไปสีน้ำเงินนะคะอยากจะบอกว่า
น่ารักมากแขวนคอได้ด้วย
มันคือยาดม
มันคือยาดมค่ะทุกคนนี่สดชื่นจังเลย
ไม่รอกันเลยนี่แกะง่ายมากนะคะทุกคนมันเป็นแบบ
จะไปไหนคือแบบพกพาแขวนคอได้สะดวกเลยค่ะ
สดชื่นมากปกติยาดมอ่ะมันจะมีกลิ่นแบบแสบๆใช่ปะแต่ว่าไอตัวนี้คือ
มันหอมมากๆเลยอ่ะ
มันสดชื่นมากๆ
มันหอมสดชื่นมากเลยค่ะทุกคนแล้วมันหอมมากๆพกพาไปไหนมีแต่คนถามว่ามันคืออะไร
มันคือยาดมค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนี้ดีนี่กับนีน่าติดมากๆเลยค่ะดีนี่ชอบสีนี้
ดีน่าชอบสีนี้ค่ะทุกคนส่วนใครชอบสีไหนไปหาดูกันนะบ๊ายบาย